สวัสดีครับคลิปช่องมูเตลูวันนี้จะพามาโมพระ หลวงพ่อเงินหล่อลอยองค์หล่อโบราณลอยองค์นะครับวัดบางคลานนะครับ และพระ เหรียญจอบเล็กหล่อโบราณ ในความครอบครองของเชษนครปฐมนะครับ การศึกษาพระหลวงพ่อเงินนะครับยังไม่มีที่สิ้นสุดนะครับว่าของใครแท้กว่าของใครนะครับ อันนี้เป็นของ น้องกันนะครับซึ่งจะมีการประกวดจัดงานประกวดพระในวัน นี่นี่มาไว้นี่เลยนะครับจะมีงานจัดงานประกวดพระในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ห้องสแตมทองบริษัทไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะครับ มีกรรมการที่ มีใช้การใช้เทคโนโลยีนะครับกล้องพันเอ็กและเครื่องตรวจสอบมวลสารนะครับ และมีกรรมการที่ไปประกวดพระตรงปกนะครับ ไม่ได้มีการแอบอ้างใดๆนะครับสำหรับคนที่แอบอ้างใดๆนะครับ เป็นธรรมดานะครับเมื่อคุณแอบอ้างผมก็ไม่ไปทำคลิปให้นะครับเพื่อเป็นการลงโทษนะครับใครแอบอ้างใครผมไม่รู้แต่ถ้ารู้จะไม่ไปทำให้นะครับ คลิปของผมกับน้องเชษนะครับน้องกันนะครับ ไม่มีการตัดต่อไม่มีการเตรียมใดๆนะครับก็ เสียงดีบ้างไม่มีบ้างนะครับ ทนเอา อย่าอย่าวิพากษ์วิจารณ์มากนะครับไม่ชอบ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะครับก็เอาสาระไว้ไว้เป็นมานั่นนะครับ สวัสดีครับน้องกันน้องเชษนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยน้องเชษจัดงานมีโครงการจัดงานประกวดพระยังไงต่อปี
อ๋อก็
ตามแผนแผนระยะแผนแผนตลอดปีเลยมีกี่ครั้ง
ปกติเราก็จัดประมาณสามครั้งต่อปี
ก็สี่เดือนครั้ง
สี่เดือนครั้งเพราะว่าจริงๆมันก็มีให้คนขอให้จัดมากกว่านี้แต่มันถี่เกินไปคงไม่ดี
อ่า แต่รับรายรับจัดการให้คนอื่น
ครับ
จากเล่นประสานงานออกใบรับรอง
ออกมารับรอง
อุปกรณ์
อุปกรณ์
และประสานเรื่องกรรมการให้ด้วย
บางครั้งนะคะบางครั้งแล้วก็บางคนเท่านั้น
อ่าก็จะจะไม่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 ประสานมั่วซั่ว
ใช่ค่ะ
เรื่องงานเราเรื่อง
เราเลือกงาน งานของเชษนี้ใบรับรองจะเสร็จตอนไหน
ของของเราไม่เกินสามสิบวันถึงบ้านนะคะ
ไม่เกิน ใบรับรองไม่เกินสามสิบวัน
ถึงบ้านเลยนะ
ครับผม ส่วนที่อื่นผมไม่รู้นะครับ ไป
แต่ที่เนี่ยสามสิบวันถึงบ้านแน่นอน
น้องกันใบรับรองของน้องกันนี้ มีคนอยากได้ขนาดไหน
ก็ก็ไม่ต้องไม่ต้องดูมากนะคะในงานก็ประมาณพันห้าพันพันห้าพันเจ็ด
ไม่ต่ำกว่านั้นต่อครั้งไม่ต่ำกว่านั้น
ต่อค่ะใช่ค่ะ ใช่
สองพันก็ก็มี
สองพันสองพันห้าก็ผ่านมาแล้วอ่ะ
สองพันห้าก็ผ่านมาแล้ว มืดเลิกมืดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ใครอยากไปเลิกไวก็ไปไวหน่อย เช่นในในกลุ่มพระหลวงพ่อเงินจากเชษศึกษามาทุกกลุ่มเนี่ยทำไมเขาดูไม่เหมือนกัน
อ๋อก็ มันก็เกิดจากการศึกษากันคนละแบบแต่ เราก็อยากให้แบบศึกษาทางไหนก็ แบบไหนก็ไปทางนั้นแหละนะไม่ไม่อยากให้แบบ
ใช่ค่ะใช่
ศึกษาแบบนี้แต่คุณไม่ใช่แบบผม
เดี๋ยวมาตีหน้ากัน
แต่ว่า คุณไม่คุณเก๊อะไรเงี้ยผม ผมก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
กลุ่มไหนศึกษาว่าไหนแท้
ก็เล่นแบบนั้น
เล่นไปไปคุณก็แท้ในกลุ่มของคุณ
คุณก็เล่นของคุณไปเราก็เล่นของเราแค่นั้น
ครับ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีมันมีการสวดข้ามกลุ่มเพราะอะไร ในมุมมองของเทศนะว่า
ผมว่าหลักๆเกิดจากการซื้อขาย
อ่า
คือกันหน้าพระไม่ให้
ไปคนอื่น
คนขายคนอื่นขายไม่ให้คนอื่นขาย
เออ
ฉันจะขายคนเดียวอย่างนั้น
ในชมรมก็เหมือนกันเนี่ยถ้ามีใครมีพระเหมือนกันเขาบอกว่า
อันนั้นไม่ดี
อันนั้นไม่ดี
สุดท้ายมัน
ซื้อทางนี้ดีกว่ามันก็คือการซื้อขายอะไร
มันก็คือเกิดจากการขายพระนั่นแหละ
เออ
แต่เราลืมไปเปล่าว่าเราเล่นไป หลักๆคือเพื่อพุทธคุณ
เพื่อพุทธคุณ
เพื่อเพื่อ เก็บไว้เพื่อ
สื่อสาร
สืบสานเพื่อศาสนาเพื่อพุทธคุณ
กรรมการโต๊ะโต๊ะหลวงพ่อเงินใครของใครเป็นใคร
ของเรารอบนี้เป็นสาวสวย
อ่าใครอ่ะ
โอ้สาวสวย
มี
เดี๋ยวเราจะประกาศอีกทีหนึ่งแล้วกัน
มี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 กรรมการผู้หญิงเหรอ
ใช่ค่ะรอบนี้เรามีกรรมการ
เดี๋ยวเรา
มี
ผู้หญิง
จะประกาศในเรื่องนี้
สาวสวย
แต่สวยแต่อมตะต้องอาจารย์ป้าหมู
ใช่ค่ะไอ้นี่เราจะข้อมูลนิดนึง
อันนี้เราจากป้าหมูนิดนึง
ใช่ค่ะ
เป็นกรรมการตัดสินพระนะครับ อ่ะเช่นเราจะมาหลวงพ่อเงินเนี่ย ใครสร้างยังไงอาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อย
ก็มาจากนี่แหละครับหลวงพ่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดวัดบางคลานแต่ว่า ตอนที่ท่านสร้างเนี่ยท่านก็มีการให้ออกแบบแล้วก็สร้างโดยคุณอะไรนะ
เมื่อวัน
คุณหลวงพ่อวันวันสุทัศน์นาถยา
เป็นเป็นเชื้อพระวงศ์นะครับ
ครับเป็น
ณอยุธยานะคะ
นาถยา
อ่าไม่ใช่ยายยายวันยายวันยาวันยาวัน
ไม่ใช่ยาวันยา
เป็นคนพื้นธรรมดานะครับต้องเป็นเชื้อพระวงศ์
วันสุทัศน์ ครับ
ณณอยุธยา
ครับก็
ครับ
นะคะ
เป็นคนออกแบบแล้วก็เป็นคนหล่อ
ครับ
นะฮะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม
ใช่ค่ะ
จอบเล็กจอบใหญ่
ครับ
นะครับเป็นคนออกแบบแล้วก็หล่อนะครับช่วงสักประมาณสองสี่ห้าหนึ่งถึงสี่ห้าเก้าประมาณนั้น
ครับผม
นะฮะ
ตอนนั้นเขาไปวัดบางคลานไปเรือนะครับแจวเรือไปนะครับ
เจ้าเรือไปค่ะใช่
ก็คือ น่าจะไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ถึงจะไปถึง
ก็นานอยู่นะสมัยนั้นอ่ะกว่า
ครับ
นั้นก็
จะไปถึงได้
ก็พายเรือเป็นหลักกันเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
การเดินทางเป็นเรือ
อ่า
มันจะติดอยู่แม่น้ำ
อย่างกับอาจารย์อะไรนะที่พูดเรื่องครับ
อาจารย์ยนต์เหรอ
ไม่ใช่ที่ตายไปแล้ว
อ๋ออาจารย์ธวัฒน์เข็มพุทธ
อาจารย์ธวัฒน์
อ๋อ
ที่ทางนี้นับถือเป็นพ่อเลย
ใช่ค่ะ
ป๋าธวัฒน์หรือพ่อธวัฒน์
ป่าธวัฒน์ หนูเรียกพ่อธวัฒน์
พ่อธวัฒน์ทำไมถึงเรียกเขาถึงพ่อธวัฒน์
ใช่ค่ะ เขาให้เรียกเขาให้หนูเรียกเพราะว่าเขารับเราเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งที่
อ่า
อย่าเรียกว่า
เรียนหลวงพ่อเงินโดยตรง
เขาเรียกเขาเรียกกันว่าลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาว
อย่าเรียกกันว่า
ลูกสาวคนเดียว
ลูกสาวคนเดียว
ใช่
ผมก็ได้มีคลิปเก่าๆก็ดูแล้วน้ำตาไหลเหมือนกันที่ที่เขาคุยสนุก
ค่ะใช่
เป็นคนใจดี
ใช่ค่ะใช่
เป็นคนใจดีคุยสนุกนะครับ
สาวคนหนึ่ง
อ่ะ
ก็ได้รับอานิสงส์ความรู้นะคะจากอาจารย์ธวัฒน์เข็มพุทธมาระดับหนึ่งเนาะอันนี้อันนี้เคยเอาไปให้ท่านดูบางส่วนแล้ว
ครับ อ่า
อันนี้เป็น ชุดของบางคลานนะคะพิจิตรอันนี้เป็นบล็อกแรก
ครับ
เขาเรียกบล็อกแรกอันนี้เป็นชุด บล็อกทุบ
ครับ
หล่อหล่อหล่อองค์ต่อองค์แล้วทุบบล็อกทิ้งนะคะ
ครับ
อันนี้อันนี้ที่การเก็บเด็กก็อาจจะไม่สวยอาจจะไม่ ไม่ไม่สวยเหมือนที่เขาเล่นเล่นกันอยู่ตอนนี้อันนี้เป็นยุคแรก
เป็นยุคแรก
ครับ แล้วมันของอาจารย์ธวัฒน์ทำไมเขาสอนให้เขาบอกเขาใช้แม่เหล็กดูดไม่ดูด
มันก็มีทั้งแม่เหล็กดูติดและแม่เหล็กดูไม่ติดอ่ะ
ครับเขาบอกว่าคนบางคลานเนี่ยคนย่านนั้นเนี่ยเขาจะนิยมแม่เหล็กดูดติด
มัน ใช่ค่ะ
คนพื้นที่นะครับ
คนพื้นที่
เพราะว่าเขาบอกว่าใส่เหล็กน้ำพี
ใส่เหล็กน้ำพีเข้าไป
ก็ทำให้เกิดแม่เหล็กดูดติด แต่ถ้าเป็นคนนอกพื้นที่นะครับเขาจะเล่นของเยวันแม่เหล็กดูไม่ติด
ใช่ ใช่ค่ะ
คือทั้งสองอันนะครับแท้
ก็คือพุทธคุณเดียวกัน
แท้คนละสูตร
ใช่แต่แต่คนทำคนละคนแค่นั้นเองใช่ค่ะ
อ่า คือแท้ทั้งสองคนนะครับแต่แท้คนละที่
ใช่ค่ะ
แท้แท้คนละโรงงาน
แท้คนละโรงงานอันนี้คือโรงโรงงานที่กรุงเทพ
ครับ
แต่อันนี้คือที่พิจิตรเลย
พิจิตรเลย
ใช่ค่ะ มันจะแบ่งแยกเป็นสองสองส่วนคือทำที่วัดส่วนหนึ่งแล้วก็ ไม่พอ ก็มาให้เยวันทำให้อีก
อ่า
ใช่ค่ะ มาให้เยวันหล่อบล็อกที่ออกมาหน้าสวยๆก็คือเป็นชุดนั้นแต่อันนี้เป็นชุดที่วัด
คือถ้ามาหล่อที่กรุงเทพงานงานดีกว่า
งานจะงานจะดีกว่าน่าจะคมชัดที่เยวันหล่อน่าจะคมชัดสวยงามมาก
อ่า
แต่อันนี้คือหลวงพ่อหล่อ
วัดทำที่วัดกับทำ
ทำที่วัด
อ่า
มันก็เลยเป็นบุ๊กบล็อกทุกทุกองค์ต่อองค์เลยหน้าเลยจะไม่ค่อยสุดไปคือคือเป็นบุ๊กเออเขาเรียกอะไรบล็อกต้นต้น
ครับ
ค่ะอันนี้ที่เราเก็บก็คือบล็อกต้นต้น
บล็อกต้นต้น
ใช่ค่ะ
นี่ น้องกันมีทั้งสองมีทั้งสองมีทั้งสองทั้งสองบล็อกมา
มี
เดี๋ยวเราจะอาเช่นจากการทดสอบด้วย เครื่องทดสอบโลหะเนี่ย เราได้สุได้อะไรมาครับ
มีมีหลายธาตุครับมี
ใน
ทองแดงเป็นหลักเนาะ
ครับ
ครับอันนี้ก็คือ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
มีดีบุกประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสังกะสี สี่เปอร์เซ็นต์ ตะกั่ว สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอเมียม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
มีเหล็ก ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็มีเงิน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ คือมีมีเงินเออมีเหล็กด้วยนะมีเงินด้วย
ครับ เชษสูตรสูตรโลหะเนี่ยจากที่เชษเรียนมาเนี่ยเราสามารถผสมได้ไหม
อันนี้
ให้ให้ให้ได้สูตรประมาณนี้
ผสมได้ครับก็ถ้ามีเครื่องตรวจ เครื่องเครื่องตรวจภาษาก็ผสมได้อยู่แล้ว
ค่อยๆหย่อนไปทีละหน่อย
อ่าลองลองผิดลองถูกไปอยู่แล้ว
ก็ลองผิดลองถูกอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นหลักก็คือทองแดง
ครับ
อันนี้คือลักษณะของการหล่อโดยใช้ทุกอย่างมารวมกัน
ครับ
โดยที่ไม่ได้เจตนาว่าไอ้นั่นจะเท่านั้นอันนี้จะเท่านี้
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการหล่อโบราณ
นี่เป็นลักษณะของกะเดี๋ยวเราจะดูเนื้อกันนะครับ อ่าดูสภาพพื้นผิว
อันนี้ดูสภาพคุณสี
ไปดูนี่ดูนี่ก่อนดูในพิมพ์ก่อนครับน้องน้องกัน
อันนี้เป็นอันอันที่เอาเป็นรูปหล่อ
นี้ อันนี้อ่าที่ดูอันนี้เป็นจอบใหญ่เนาะ จอบใหญ่ก็จะมีไข่ปลา
เฮ้ยเมื่อกี้เราดูเราต้องดูจอบเล็ก
เอาจอบเล็กใช่ไหม
ครับ
โอเคจอบใหญ่นะจอบเล็ก
แรกๆเขาไม่ได้เรียกพิมพ์อะไรนะครับเขา
เรียกจับเล็กจับใหญ่
ครับ
นี่อาจจะไม่ค่อยนี่นะคะเพราะว่ามันเป็นการเก็บเก่า คราบเดิมๆเราไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างมันเลยขึ้นคราบไข
แล้วเราไม่ได้ขัดไม่ได้ เราเก็บแบบเดิมๆ จับเล็กนะ ตลาดงานหลอก ภูเขา
อาจารย์เชษช้านิดนึง ให้เชษ ในสนามเรียกอาจารย์เชษไหม
พิเชษ
เออมันก็แปลกเว้ยเขาเรียกตามผมเว้ย
เออเรียกพิเชษ
ถ้าผมเรียกคนไหนอาจารย์เขาเรียกตามผม
เออเขาเรียกพิเชษ
อ่า นี่ ไหนดูหูปิงนี่หูปิงหน่อย
รู้ค่ะ
พอพอพอเริ่มเป็นบ้างแล้วหูปิง นี่คืองานหล่อโบราณนะครับ
ใช่ค่ะนี่หล่อโบราณเลยนะคะที่กันกันมีคือของโบราณ
ผูกขาดถ้าถ้าเรียบเรียบอาจจะ ของปลอมก็เป็นพวกหล่อเหวี่ยงอะไรพวกนี้เหวี่ยงฉีกเหวี่ยง ไปห้องเงิน
ครับ
นี่เป็นรูปหล่อนี่คือ
นี่พิมพ์รูปหล่อลอยองค์
ค่ะรูปหล่อลอย
คืออีกสายหนึ่งเขาจะเล่นผิวตึงๆนะครับ แต่สายนี้เล่นไม่ตึงนะครับ
ไม่เป็นค่ะอันนี้ไม่เป็นอันนี้เป็นชุดหล่อโบราณแท้อันนี้คือหล่อโบราณ
เชษอธิบายเกรนของโลหะคืออะไร
เอ็นเอ็นอ่า
อ่าคำว่าเกรน เกรนนี่เป็นภาษาอะไรภาษาอังกฤษไหม
เกรนเป็นภาษาอังกฤษครับ
ครับ
R A I N เกรนก็คือเหมือน มันต้องพูดเป็นเรื่องโลหะวิทยามันเป็น
อ่าพูดพูดหน่อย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 เผื่อเผื่อเผื่อมีก็
เกณฑ์ของโลหะมันเป็นเหมือนเฟสของ หรือว่าโลหะอยู่ที่อุณหภูมินึงเนี่ยมันจะมีเฟส ตัวอย่างกันเป็นเกรนก็คือเป็นเหมือนอะตอมแล้วกันเป็นอะตอมของมัน
อ่า อ่า ครับ
นั่นนะครับ มันต้องมีมีแผนแผนภูมิพวกเหล็กไอ้เครื่องเยี่ยม
ครับ
นะมันอธิบายยากพูดลอยๆเป็นเกรนของมัน
นี่นะครับเราส่องให้เห็นพิมพ์ทรงก่อนนะครับ คือต้องดูตามสภาพนะครับว่าที่ไหนเขาจะมีส่องให้เห็นพิมพ์ทรงและส่องให้เห็นโอเนื้อนะครับบางทีเขามีจอทีวีจอเดียว เขาส่องให้เห็นอย่างเดียวพอนะครับ
เราใช้ความชัดเจนนะคะส่องทุกอย่าง
ค่ะ ต้องการถ้าคนมาส่องที่นี่ก็ส่องทุกอย่าง
เราทุกอย่างเหมือนกันค่ะดูพิมพ์ทรงดูกายภาพดู
อ่า
มวลสารอะไรเนี่ยกันก็ถ้าถ้าดูเบื้องต้นแล้วไม่ได้กันก็จะแจ้งเลยว่าไม่ได้
อ่า
ก็ต้องส่องต่อ
ไม่ต้องส่องต่อ
ใช่ค่ะก็ต้อง
เราไม่ได้ขับนะฮะเลยอาจจะดู ดูคาบไขคาบ สนิม ขูดขาดไปหมดเลย
นี่คือภาพเดิม
นี่นะ
คาบเดิมๆของเขา
อย่างน้อยนะครับถ้า ถ้าของเก่าเนี่ยจะต้องเท่าที่ผมทำคลิปไปที่บอกว่าผิวจะไม่เตะไม่นั่น ไม่ตึง
ไม่ตึงใช่อันนี้ของไทย
ถ้าใครใช้ถ้าใครเจอแบบตึงเป๊ะนะครับวางก่อนนะครับ
อาจจะเป็นพวกหล่อ
ตั้งการไว้นิดนึง
ไอ้
ตากาศไว้นิดนึง
เหวี่ยงฉีดด้วยการใช้เหวี่ยงนะใช้แรงเหวี่ยงใช้ความโน้มถ่วง
ครับ
ถ้าหล่อค่ะยังไงก็ไม่เรียบ
เหวี่ยง มัน ถ้าเป็นเหวี่ยงมันจะเรียบ
ครับ
เนี่ยเลย
อาจจะไม่สวยเหมือน เหมือนของที่พวกวันทำ
ครับ
เกณฑ์มันก็คือเหมือนเป็นขอบของอะตอมอะครับขอบเกณฑ์ของมัน เป็น เป็นแบ่งเฟสถ้าเวลามันแตกหักมันก็จะ
ครับ
อะไรตัวเหมือนแบบมันเขตแดนนะครับ boundary ของมัน
ครับผม
เราต้องพูดเรื่องหลาวิทยาแบบ
ต้อง
อธิบายเยอะ
คือถ้าถ้าคุยกับพวกเรียนฟิสิกส์กับโลหะวิทยาเนี่ยเข้าใจง่าย
เกณฑ์ เกณฑ์มันจะเป็นเหมือนอะตอมที่มันเรียงต่อต่อกันแล้วมันจะมีขอบ
อ่า
เกณฑ์มันก็คือเนี่ยอยู่ในหนึ่งอะตอม
อ่า
เป็นเกณฑ์ของมัน
ครับ
มันจะมีเป็น อธิบายยาก เอาง่ายๆว่ามันเป็นเป็นอะตอมของมันแล้วกัน
ครับ
ขอบดี หนึ่ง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 นี้มารวมกัน หนึ่งอันนี้คือเกณฑ์หนึ่งเกณฑ์เกณฑ์อันนี้ พื้นผิวแล้วกันภาพขิมครับผม นะฮะไข จะไม่หมดเลย
ครับ
ไม่ได้ขัด ไม่ได้ล้าง ไม่ได้ขัดอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
ภาพเดิม
สภาพเดิมๆนะครับ ไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ
เดิม
เสร็จเรียบร้อยเราจะมาดู ในกำลัง
กายภาพดูผิวคือผิว
ผิวไอ้นี่จอบ อันนี้พันเล็กอันนี้คือจอบเล็ก
จอบเล็กแล้วครับ
อันนี้ผิวผิวของ เหรียญหล่อนะคะ
นี่คือเป็นจอบเล็กนะครับ
อันนี้คือผิวเหรียญหล่อ
บุคคาอย่างชัดเจน
พื้นของผิว
บุคคาชัดเจนเลยแต่ถ้าเป็นพวกเหวี่ยง
ที่ตึงๆๆนี้ตึงๆนี้ของใหม่หมด
ตึงของใหม่หมดว่า เวลาเขาเหวี่ยงเนี่ย
เฮ้ยเช่ตรงนี้ สิบเอ็กซ์ มองเห็นไหม
มันไม่ชัดขนาดนี้ครับ
ไม่ใช่ขนาดนี้
เหมือนเหมือนเมื่อกี้แหละที่ดูรวมๆแต่อันนี้มันจะเห็นชัดว่าแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยต่างกันความสูงความต่างต่างกันอย่างชัดเจนเลย
อ่า พื้นผิวขององค์พระนะครับ ต้องถ้าถ่ายเป็นสามมิตินี้จะเป็นภูเขาเลย
อันนี้จอบจอบเล็ก
ครับ
จะเห็นว่ารอยขรุขระเต็มไปหมดเลย
ครับ
ครับเรียบแล้วก็จะมีเนี่ยฮะดำๆตามร่องตามรอยนะครับ
ครับ
สนิม
เออสนิม
เขียว
ไข ขรุขระทั้งนั้นเลย
ครับ
แต่ว่าการ ฉีด มันจะราบเรียบอะครับไอ้น้ำโลหะมันจะเข้าไปในแม่พิมพ์ มันจะไม่เป็นขรุขระ แต่ถ้าเขาพยายามทำขรุขระมันก็จะขรุขระแบบนี้ เป็นหลุมหลุมขนาดเท่าๆกัน ใกล้ๆเคียงกันนะแต่นี่ แตกต่างกันเยอะหลุมเล็กหลุมใหญ่กันหมดเลย
ครับ คือ หล่อโบราณไม่สามารถชี้ตำหนิได้นะครับ เพราะว่าเป็น คือ
ทำเป็นองค์ๆไปเลย
ทำเป็นทีละองค์ทีละองค์นะครับ
ใช่ค่ะ
คือเซียนบางคนเขาพยายามชี้ตำหนินะครับ คุณก็ไปไปเรียนทางนั้นนะครับ ถ้าชี้ตำหนินะครับ ว่าตรงนี้ต้องมีต้องมีนะครับ
แต่ก็อย่าประมาทประมาทกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มตัวเองมันไม่ดีนะ คุณไม่ได้เก่งอยู่คนเดียว
อันนี้นะครับ คือถ้าเราสงสัยเราสามารถตรวจสอบส่วนผสมได้
ได้ค่ะอันนี้ทองเหลือง
อันนี้ นี่จอบอ่าจอบใหญ่
ครับ
แบบนี้
จอบเล็กเหมือนกันอ๋อ อันนี้จอบเล็ก
เท่าเท่าที่เรียนเท่าที่ส่องมาครับ สูตรของโลหะแต่ละยุคไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนกันเพราะเทคโนโลยีในการทำไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็การดึง โลหะออกมาจาก
การแยกธาตุในโลหะยังยังยังไม่ยังไม่เก่ง
ไม่ไม่ดี
ในยุคในในยุคก่อน สองพันห้าร้อย นะครับ
มันมีส่วนผสมของปกติธาตุมันจะอยู่รวมๆกันมันเนี่ยการแยกออกมามันมันต้องใช้เทคโนโลยีแล้วก็ค่าใช้จ่ายสมัยก่อนมัน เทคโนโลยีเตาก็ไม่ได้จะดี
อันนี้ส่องก็รู้นะครับว่าใช้ความร้อนในอดีตหรือความร้อนปัจจุบัน
ครับ ยุคเก่าเลยอันนี้อันนี้อันนี้คือ
นี่เป็นหล่อโบราณของแท้
นี่อันนี้ไข่ปลา
ครับ ก็สังเกตให้เห็นนะครับ สังเกตให้เห็นให้ได้นะครับ
แล้วยังมีคราบไข่ด้วยนะเนี่ย ไข่ ไข่โลหะ
มีคราบไขโลหะด้วยนะครับ
สนิมโลหะ
เฮ้ยเขาเรียกสนิมโลหะ
มีทั้งมีทั้งสนิมโลหะและคราบไข่นะ
ไอตัวไหนเกิดเกิดสนิมก่อนหรือเกิดไขก่อน
อ่า
อันนี้เกิด สนิมก่อน
ไขนี่คือสนิมสนิมของสนิม ใช่ไหม
อ่าสนอ่า เนี่ยสนิมสนิมเนี่ยเราจะเห็นเนี่ย
อ่ะ
ขาวๆแดงๆเนี่ยนี่คือสนิม
ครับ
ส่วนไข่เนี่ยคือมาปกคลุมอีกทีหนึ่ง
อ๋อไขเกิดบน
บนสนิม
สนิมของสนิม
อืมใช่ครับมันจะเกิดปกคลุมปกคลุมสนิมอีกทีหนึ่งอีก
สนิม
ครับผม
นะครับ นานๆไปมันก็คลุมหมดแล้ว
ครับ
เราจะเห็นเลยว่า เส้นๆเลยนะเนี่ย ผมทำของ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้เลยเป็นธรรมชาติ
อันนี้อันนี้ธรรมชาติทำไม่ได้
ธรรมชาติอันนี้ธรรมชาติ
ครับ นั้นเลย
นี่ส่องให้ดูกายภาพเบื้องต้นเลยนะคะ
ชัดเจนนะครับ เพราะเราสามารถส่องได้พวกนี้เราถึงไปไล่เก็บ ของดีๆที่ราคาไม่แพงได้ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อของ สิบ เอ็กซ์ ที่ราคาแพง
เดี๋ยวก่อน สิบ เอ็กซ์ เล่นอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งครับของเขา ขัดเรียบร้อย
เฮ้ย
ขัดเรียบร้อยไม่มีไขอะไรพวกนี้
สิบ เอ็กซ์ เล่นเล่นพระสะอาดเล่นไม่มีคราบ
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับผม
เราเล่น
อาจจะไม่สวยอาจจะดูผิวเผินมันไม่สวย แต่ถามว่าคุณจะเอาสวยหรือคุณจะเอาพุทธคุณ
คุณจะเอาสวยหรือเอาแท้
อ่าแล้วก็เราก็ดูหลักฐานทางธรรมชาติที่
ใช่
ที่ธรรมชาติสร้างมาเนี่ย เป็นตัวตัดสิน มีเหรียญจอบใหญ่นะครับ ไข่ปลา
เฮ้ยน้องกันอาจารย์ธวัชสอนอะไรบ้างตอนที่อยู่อ่ะ
เขาก็สอนให้ดูเกี่ยวกับ ความเก่าของโลหะ
ครับผม
แล้วก็พิมพ์ทรง รายละเอียดต่างๆของหลวงพ่อเงินที่ควรจะรู้อ่ะ
อ่า
นั้นที่แต่ก็ไม่ได้เยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะโม้
แต่เราก็ได้พระจากแก
จะเล่นนะมากกว่าอะไรอย่างนี้
คุยสนุกมากกว่า
ใช่ค่ะจะเล่นนะมากกว่าพ่อไม่ค่อยสอนอะไรมากมันรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า แล้ว อ่าแต่เราโชคดีที่จะเช่าพระจากแกได้เยอะนะ
ได้มาไม่ได้เช่าหรอกให้อ่ะ
อ่าแล้วก็หลวงพ่อทั้งหลวงพ่อเงินแล้วก็ บางขุนพรหมเราก็ได้จากแกค่อนข้างเยอะ
ใช่ แล้วก็ได้ความรู้กลับมา
นี้ชอบใหญ่นะ
นี่ครับเซียน สิบ เอ็กซ์ กับ พัน เอ็กซ์ กับเซียนใช้เทคโนโลยีเล่นคนละทางกันนะครับ
คนละทาง
ค่อนข้างชัดเจนเอ้ยเชัดชัดเจนไหม
ชัดเจนครับว่าเราใช้เราดูหลักฐานทางธรรมธรรมชาติสร้างแต่ว่า ของของเขาเนี่ยตำหนิซึ่งตำหนิที่เขากำหนดขึ้นมาเองมันก็เลยคนละแบบกัน
อาจารย์ธวัชจะบอกให้ดูความเก่าของโลหะให้ได้ แล้วก็ลักษณะของ องค์พระคือเขาเกิดมาแบบไหน ถ้าเขาเกิดมาแบบบล็อกหล่อ
ครับ
มันลักษณะของการหล่อจะเป็นแบบไหน ของเนื้อโลหะ ถ้าบล็อกปั๊มจะเป็นแบบไหน
อ่า
นี้เป็น รูปหล่อ รูปหล่อครับหลวงพ่อเงิน แตกลานไปหมดแล้วนะครับแล้วก็สนิมเห็นพวกสนิมเนี่ยแห้งไปหมดแล้วนะครับ สนิมเปียกๆนี่ไม่ใช่ละเป็นสนิมแห้ง เนื้อพระแห้งนะฮะ
สนิมแห้งเนื้อพระแห้งนะครับ
ใช่ค่ะแห้งเป็นโรคแล้วเนี่ย
เนี่ยสนิม จะเห็นสนิมยกตัวก็มี แห้งจริงๆ
มันเป็นลูกคลื่นมันมองไม่ค่อยชัด
ครับ
สนิมคาบคาบกระเดินแล้ว
คล้ายๆลักถ้าเป็นพระสมเด็จคล้ายๆลักที่ที่ลอยตัวออกจากพื้นผิว
ครับ
เก่าจริงๆครับ
ส่องไปนานๆก็เพลินเนาะ
โอ้ยสิบ เอ็กซ์ สิบไอ อันนี้เพลินกว่าครับมันจะมีติมีมิติเห็นนู่นเห็นนี่นั่นนะครับ
มิติมีเห็นเยอะแยะ
นี่ถ้าห้องนี้มีมีห้าสิบคนก็เห็นร้อยตา
แล้วก็คุยทางเดียวกันได้แต่ถ้า
อ่า
สิบ เอ็กซ์ ก็นั่งดูอยู่คนเดียว
ผลัดกันผลัดมาเฮ้ยเฮ้ยเจอเปล่าเจอเปล่าเฮ้ยแรกๆเช็ดมา
ที่ไหน
สิบ เอ็กซ์ หรือ พัน เอ็กซ์ เลย
ตอนแรกๆผมก็ สิบ เอ็กซ์ เหมือนกันครับ
ก็
พอหลังๆพอมาดู X แล้วมัน
ไม่ ยอมรับไหมว่า สิบ เอ็กซ์ ก็มั่วเหมือนกัน
คุณกี่ก็ม่วง
<laughs> คือคือ
ดูตรงนั้นสิมึงดูตรงนี้ดิ แล้วมันจะเหมือนกัน
แล้วก็บอกเนี่ยตรงต้องต้องมีตรงนี้นะพอเราเข้าไปดู
มันอยู่ตรงไหนวะ
ไม่เห็น เนี่ยเป็นหลุมเป็น
อันนี้เป็นคราบคราบสนิมนะคะ
สนิม สำคัญมากคือ ความแห้งต้องแห้ง
คือคือใครใครใครอยากจะได้สัมผัสกล้อง สักพันเท่าขึ้นไปครับเดี๋ยวนี้ออกไปสู่หลายคนนะครับในต่างจังหวัดซื้อไปคุณก็ไปสืบสืบว่าไปทำตัวเป็นเพื่อนเขาแล้วก็ได้ส่องฟรีกับเขา
ใช่ค่ะ
หรือถ้าอยากจะมาส่องฟรีก็
ไปส่งในงาน
ในงานประกวดพระ
<laughs> ใช่ค่ะได้ความรู้กลับบ้านด้วย
ยิ และนี่นะครับอาอาจารย์อะไรนะอาจารย์อ้วน
เป็นอ้วน
ก็จะมาคอยอำนวยความสะดวกให้
ของเราก็ในส่วนของพันเอกอาจารย์สิทธิชัยลงให้ความรู้เองนะ
ด้วย
อ่าครั้งนี้สีชัยด้วย
คะ อาจารย์สิทธิชัยลงให้ความรู้เองใช่ค่ะ
ช่วยกันสองคน คือคือแต่ละคนถนัดแต่ละคือคนมันเยอะนะครับคนมา
ใช่ใช่ ถ้าคนมันเยอะ
พระส่องอย่างน้อยก็กี่ร้อยองค์ถ้าพระคนส่งพระพันห้านี่
โอ้ยเกินสองพันกว่าองค์นะคะพี่มูลบางทีตาลายไปหมดเลย
ต้องส่องถึง เกินฟังสอง คือใครอยากจะให้เราคุยกับว่าวงการพระเขาคุยอะไรกันนะครับเข้ามาดูได้
แล้วก็ดู ดูกายภาพเบื้องต้นนะคะดูความเก่าของเนื้อดูกายภาพที่เกิดขึ้นดูการเกิดของเขาว่าเขาเกิดมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สูงต่ำนะฮะสนิมความแห้ง
ศึกศึกษาว่าพระชุดนี้ทำแบบไหน
ครับ
เราก็จะได้รู้ว่าเออจริงๆถ้าเป็นเป็นพระชุดเนี้ยมันเป็นพระหล่อถ้าหล่อมาแล้วเนียนเรียบเลยอย่างเงี้ย
วางก่อน
วาง
คือไม่พวกนี้ น่าจะในช่วงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่มีการใช้การทำปลอมเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
ใช่ค่ะฉีดเนียนพระเนียนสวยเงาแวบเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นเอานั้นเอาเก็บไว้ขายสายห้างนะครับเขาชอบแบบนั้นนะครับ
นี่อาจจะหน้าไม่สวยแต่พุทธคุณถึงแน่นอนค่ะ
แต่เราดูหลักฐานทางธรรมชาติธรรมชาติสร้างความเก่ามา
ความเก่า
แล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์
เก่า ศึกษาจากเจ้าของเดิมว่าเจ้าของเดิมเขาเก็บมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่ถ้าคุณเชื่อเซียนไหนนะครับ อย่าเถียงให้เสียเวลาเลยครับคุณไปเซียนนั่นเลย
เจอที่ไหนไปที่นั่นค่ะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
อืม
อยากได้ของเก่ามีพุทธคุณก็มาเจอกัน นะคะเดี๋ยวชุดเนี้ย ที่การเอามาลงคลิปทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวการจะไปโชว์ที่งาน
ก็เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับหลายงานนะครับมีพยายามโชว์พระให้ความรู้ด้วย
พระให้ความรู้ตลอดนะคะเราก็พยายามเอาพระขึ้นมาโชว์เมื่อก่อนก็เก็บนะห่วงเนาะ
อ่า
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็เอามาโชว์มาโชว์มาโชว์ให้กับ เอฟ ซี ได้ได้ชมกัน
ครับ
ดูไปเรื่อยๆว่ามีอะไรบ้างเรามีอะไรบ้างเราศึกษาพระอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเราศึกษามานานแค่ไหนอะไรเงี้ย ให้ให้เอฟ
เอ้ยเชษอาจารย์ของเชษใครอ่ะ
ซีมั่นใจ
อาจารย์ของผมนะ
อาจารย์ของเชษที่เป็นเรื่องเป็นราวเลย
หลายหลายท่านนะฮะแต่ที่คุยกันบ่อยก็อาจารย์พล
อาจารย์พล พูดถึงอาจารย์พลหน่อยอาจารย์พลที่จะมาช่วยตัดสินนี้ เป็นใครยังไงครับอาจารย์เชษอาเชษ
อาจารย์พลแกก็เป็นกรรมการนั่งหลายๆงานนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้เจอแกเพราะผมก็ทำงาน ประกวดเหมือนกันก็เจอแกแกก็สอน
อ่า
หลายอย่างครับแกก็ดูทั้งสายวังหรือว่าสมเด็จสามหลวงอะไรแกก็ดู
ครับ
ก็แกเก่งฮะเก่ง
นี่นะครับ
เก่ง
ในสายห้างไม่รู้หลวงไม่รู้จักหลวงนะครับ ก็คุณเล่นตาม ตามของคุณไปแต่สายสายประวัติศาสตร์มีหลวง
มีหลวง
มียุคต้นยุคกลางยุคปลาย
ใช่ค่ะเรามีหลวงหลวงนี่ก็คือคนสร้างคนออกบล็อก
ครับ
ที่เราเรียกหลวงกันจะได้จำกันง่ายๆ
ครับผม นี่นะครับใครมีพระชุดนี้เจอกันวันไหนน้องกัน
เจอกันวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ค่ะ
มีมีของสมนาคุณจะแจกจะบอกบอกอะไรได้จะทำเป็นคลิปสั้นให้นะครับ
ค่ะก็ของสมนาคุณอาจจะราคาไม่สูงปี๊ดหรือก็ไม่ต่ำแต่มีมูลค่าแน่นอนนะคะที่น้องกันจะแจกให้กับ
ครับ
เอฟ ซี
มีพุทธคุณ
มีคุณค่า
น้องกัน ประกวดพระทีหนึ่งทำถ้วยรางวัลกี่ใบ
ของน้องกันถ้วยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเจ็ดร้อยใบ
ยัง อ่า
ไม่พอ
ไม่พอ
ถ้วยรางวัลที่หนึ่งประมาณเจ็ดร้อยใบ
เจ็ดร้อยใบนะคะไม่พอไม่เคยมีถ้วยกลับบ้านเลยสักใบหนึ่งไม่
อ่า
ติดด้วย
ครับ
ไม่เหลือจะแถมติดเขาอีก
อ่า
ติดก็ติดหลัง
ติดเขาอีกนะคะ
ครับ
รอบนี้ก็ไปเจอกันวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ไปรษณีย์นะคะ
ไปรษณีย์ไทยนะครับ
ห้องสแตมทองแจ้งวัฒนะเรานี่เองนะคะ
ไปแต่หัววันกันหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
จะได้คืนพระกันไวๆกลับบ้านกันไวๆนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่างานต้องการถ้าแบบมีพระอะไรที่สงสัยมีอะไรเนี้ยก็ไปคุยกับกรรมการก่อนได้นะคะแล้วก็ค่อยไปซื้อคูปอง
ครับผมเพื่อความเพื่อเพื่อความสบายใจนะครับ
นะคะ ใช่ใช่ค่ะเราทำ
ว่า ไปถามกรรมการได้
ถามกรรมการว่าอันนี้ส่งได้ไหมอันนี้ได้ไหมกรรมการก็จะบอกว่าเออคุณไปซื้อคูปองนั่นนั่นนั่นก็ไปซื้อก็ได้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า ครับผม
เราอยู่กันแบบพี่น้องเนาะงานกัน
ครับผมขอบคุณนะครับเจอกันวันที่ยี่สิบ
ห้ากุมภาค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
แห้ง